สวัสดีครับผมโอ้โห
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนของ
ของหมูเฮา
ของมูเฮาครับผมก็สิเป็นต้องบอกเลยว่ามี
ครับผม
grammar อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อใจ
อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งปิด
เราเราไม่ได้จะลงรายละเอียด detail ลึกอะไรมากมาย
อืม
แต่ว่าการที่เราจะพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ย
ครับ
เราต้องมีความเข้าใจถึงหลักการกฎเกณฑ์ของมันด้วยว่า แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น
อืม
ซึ่ง
อืม
กฎเกณฑ์ทุกอย่างของภาษาอังกฤษมันถูกกำหนดไว้อยู่ใน grammar
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปแตะมันนิดนึง
อืม
ไปแตะแบบแตะเหมือนแบบคนเขินนิดนึง
ส่วน อี พี แรกเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรสมคิด
contractions ครับ
contraction นะ
contractions ก็คือการการย่อหดคำกริยา
เป็นยัง
จากแบบ he is จะเป็น he's จาก she is จะเป็น
อ่า
she's จาก I will จะเป็น I'll
อ่า
อ่าซึ่ง
ย่อทำไมอ่า
ย่อทำไม เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกัน
โอเคครับผม
โอเคครับผม So Boat, are you free this weekend?
ครับผม
Would you like to grab a coffee?
Oh yeah, I'm totally in, bro.
Mm-hmm.
What time works for you?
Uh, how about Saturday afternoon?
Sounds good, man. Um, I'll see you then. อืม
Okay, well, awesome. Can't wait. Ah, so ในเมื่อกี้มีอยู่ สาม อย่างที่เป็น contraction
ที่ย่อมาอ่า
พอจะฟังทันไหม
อ่า
มี yeah I'm totally in ก็คือ I am totally in
I am อืม
มี I'll see you then ก็คือ I will see you then
อืม
แล้วก็มี can't wait ก็คือ cannot wait.
ครับผม
Okay, so contractions เป็นการที่เราเอาคำที่จะมีอยู่ในเป็นเหมือนเป็นอารมณ์แบบคำเชื่อมกริยาอยู่ในประโยคบ่อยๆ แต่ทีเนี้ยเราเอามารวบเราเอามารวบเข้ากับกริยาเลย
อืม
สาเหตุเพราะอะไรทำไมเราถึงต้องมาหดคำกริยาให้มันให้มันรวบรัดแบบนี้หนึ่งก็คือเพื่อความกระชับในการพูด
อืม อืม
เวลาเราพูดปั๊บแล้วเราสามารถที่จะย่อคำลงมาให้มันเป็น apostrophe ต่างๆเนี่ยมันก็จะ
ครับ
ช่วยย่นเวลาไม่ว่าจะในทั้งการเขียนและการพูด
อืม ครับผม
สองคือความเป็นธรรมชาติ
อืม
พอถ้าแบบ he will not go until they are มันมันจะแบบมันมันดูจริงจังเกินไป
มาพูดชัดเจนอะมันเร็วอะอ่ะ
อ่า เพราะฉะนั้น he'll he'll not go until they're
ใช่
มัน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 กระชับแล้วมันก็
มันดูเหมือนธรรมชาติแล้วก็
มันธรรมชาติมากขึ้น มันไหลเข้าหากันมากขึ้น
อืมแบบ มันจะเป็นเขาเรียกอะไร accent อะไรมันจะเขาจะพูดกันแบบเนี้ยแหละอ่า
อ่า อ่าใช่ แล้วก็มันจะทำให้มันจะทำให้มีความรู้สึกว่าแบบเข้าถึงได้ง่ายขึ้น คือเป็น friendly ขึ้น
ครับ
แต่ว่า contraction เนี่ยเราก็จะไม่ มันจะมีในส่วนที่ไม่ใช้ด้วย ก็คือเราจะใช้เวลาสนทนาเวลา
อืม
text message กับเพื่อนอะไรที่มันเป็น casual conversation ได้ แต่ว่าพอมาเป็นแบบส่งงานอาจารย์ ส่งงานมหาลัย
อืม
ส่งงานหัวหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยใช้ครับอาจจะมีนิดเดียวจริงๆ
ครับผม
เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นภาษาที่
อืม
informal ก็คือมันไม่ทางการเท่าไหร่
ต้องทาง มันไม่ทางการเพราะฉะนั้นถ้าไปคุยอะไรกับทางการต้องใช้แบบดีๆนะครับผมถ้าใครสนใจนะฮะอยากจะเรียนภาษาอังกฤษกับเรานะครับกับโบ๊ทและคริสนะครับผมมาเจอกันได้ที่ English Grammar อย่าไปย่านนะครับผมใครสนใจ inbox มาได้เลย การเรียนก็เรียนง่ายๆนะครับผมแค่มี Facebook ก็สามารถเรียนได้ผ่าน Facebook กลุ่มนะครับผมถ้าใครสนใจก็ inbox มาได้จัดไปราคาลดพิเศษเลยครับ inbox มาได้เลยครับ